สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่บนสะพานมอญอำเภอสังขละบุรี จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ วันนี้พามาชมนะครับ แม่น้ำเดี๋ยวจะไปนั่งเรือนะครับ มาดูพลังแห่งศรัทธา นะครับ บนสะพานมอญนะครับ ซึ่งถือว่าชาวบ้านสร้างขึ้นมานะครับ สะพานที่เห็นนี้ถึงแม้จะเป็นสะพานใหม่ แต่ว่าก็ทดแทนสะพานเก่าที่ พังนะครับ เนื่องจากผ่านการใช้งานมาเยอะนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปชมบรรยากาศของเมืองสังขละบุรีนะครับ ว่าตรงนี้มีอะไรน่าสนใจนะครับแลนด์มาร์คสำคัญก็นี่แหละครับ นอกจากวัดวังวิเวการามหลวงพ่ออุตตมะนะครับ ก็สะพานมอญแห่งนี้ใครที่มาสังขละบุรีนะครับ ก็จะต้องหาโอกาสมาเดินนะครับ บนสะพานมอญจากนั้นก็ร่องเรือนะครับ นอนพัก ตอนนี้ก็กำลังจะเดินข้ามสะพานมอญ นะครับ ที่อำเภอสังขละจังหวัดกาญจนบุรี ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์คสำคัญนะครับ นอกจาก วัดวังวิเวการามนะครับ ก็นี่แหละครับ สะพานมอญนะครับ ซึ่ง เคยมีการผุพังไปรอบหนึ่งแล้วนะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็ มีการสร้างใหม่ขึ้นมาทดแทนนะครับ ก็จะมีน้องๆนะครับน่ารักมา ขายหม้อขาย ดอกไม้นะครับโอ้นี่ครับ ก็ถือว่าเป็นพุทธศาสนิกชนที่ยังปฏิบัติธรรมนะครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งสะพานนะครับ ถ้าใครเคยไปที่ มันดาเลย์ประเทศพม่านะครับ ก็จะมีสะพานไม้สัก แต่ว่าตรงนั้นก็จะเหมือนกับจะผุพังไปเยอะนะครับ แล้วก็จะไม่ได้มีวิวทิวทัศน์ที่สวยงามแบบนี้ ตรงนี้นะครับก็จะเห็น แม่น้ำนะครับเห็น หางเขื่อน นี่ครับ มีแพนะครับไว้ เป็นที่พัก ค้างแรมใครที่ชอบพักไม่อยากจะพักโฮมสเตย์นะครับ ก็สามารถที่จะขึ้นมา พักตรงนี้ ลงพักตรงนี้นะครับ พักใน แพ หรือว่าใครที่อยากจะนี่ครับ ร่องเรือนะครับ ไปยัง เขื่อน นะครับเขื่อนเขาแหลมค่ะเขื่อน วชิราลงกรณ์นะครับ จะไปดูวัดเก่าที่จมอยู่ในน้ำนะครับ ไปดูโบสถ์กลางน้ำนะครับ ก็สามารถที่จะมานั่งเรือตรงนี้ได้นะครับ ตรง ริมสะพานก็จะเป็นเสาหงส์นะครับ ซึ่งถือว่าเป็นสัญลักษณ์ของมอญนะครับ ก็จะมีการ มีมอญเป็น สัตว์ที่ประดับเหมือนกับเป็น สัตว์ประจำชาติของมอญนะครับ ครับตอนนี้ก็เดินจากฝั่งหนึ่งมาถึงอีกฝั่งหนึ่งนะครับ แลนด์สเคปของอำเภอสังขละบุรีนะครับ ก็คล้ายๆกับต่างประเทศ หลายๆแห่งโดยเฉพาะย่านยุโรปหรือว่าเมืองที่มีภูเขานะครับ ก็ภูมิประเทศก็จะไม่ค่อยมีที่ราบนะครับเพราะฉะนั้นการก่อสร้างก็จะลดหลั่นกันไปนะครับตาม พื้นที่นะครับสวยงามนะครับ มีแม่น้ำนะครับมี เขื่อนนะครับ ทำให้ที่นี้ มีแลนด์มาร์คที่น่าสนใจเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่หลายคนปรารถนาจะมานะครับและการมาก็ ถามว่า ลำบากมากไหมก็ ทางก็ขึ้นเขานะครับจากแยก ทองผาภูมิเข้ามาก็ประมาณ 75 กิโลนะครับ ตรงนี้นะครับหลังจากสะพานมอญเสร็จ ก็ลงมาตรงนี้เป็นสะพานศรีสุวรรณคีรีนะครับ นี่ครับภูมิประเทศก็จะลดหลั่นไปตาม ที่ดินนะครับ หลังจากเดินสะพานมอญเสร็จนะครับก็ลงมาเดินสะพานลอยน้ำนะครับหรือว่าสะพานขัวแตะ สะพานขัวแตะก็จะเป็นสะพานที่ใช้ไม้ไผ่ นี่ครับทุบแตกๆนะครับ เป็นเรียกว่าสะพาน ขัวแตะขัวก็แปลว่า สะพานภาษาเหนือภาษาอีสานนะครับแต่ภาษามอญผมไม่รู้จักนะครับก็ขอเรียกว่าเป็น สะพานขัวแตะไม้ไผ่แตะก็แล้วกันนะครับ นี่ครับ ด้านขวา ของผมก็เป็นสะพานมอญที่ผมเดินมาสักครู่นะครับตอนนี้ก็ลงมาเดินสะพานขัวแตะซึ่งเป็นสะพานลอยน้ำนะเหมือนเป็นแพนะครับลอยอยู่บนน้ำนะครับ ใครที่ กลัวความสูงนะครับ ก็ลงมาเดินที่แพลอยน้ำตรงนี้ก็จะมีกิจกรรมในการล่องเรือนะครับพายเรือคายักนะครับ นี่ฮะ จะมีบริการอยู่ตรงนี้เพราะฉะนั้น มาที่นี้นะครับมีกิจกรรมที่หลากหลาย มันดาเลย์